ไม่ใช่ตัวแทนของคนเชียงใหม่ ไม่ใช่ตัวแทนของมหาวิทยาลัย แต่เขาเป็นตัวแทนของครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาไม่ได้สูบบุหรี่เขาไม่ได้มีอาชีพเสี่ยง เขาไม่ได้มีพันธุกรรม เขาไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงที่จะต้องทำให้เขามาเป็นมะเร็งปอด PM 2.5 องค์การอนามัยโลกระบุเมื่อปี 2013 ว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์เขาเรียกว่า first class carcinogen เป็นที่รู้กันทั่วโลก มีบางคนแกล้งโง่ไม่รู้ว่าปฏิเสธที่จะรับรู้หรือว่าแถต้องการปกปิดบิดเบือนข้อมูลไม่ยอมนำข้อเท็จจริงสู่ประชาชน แต่นี่คือเรื่องจริง ในจังหวัดเชียงใหม่เราพบเห็นชัดเลย เฮ้ย คนไม่สูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอด อายุน้อยลงเรื่อยๆ เราก็จะพบผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไป PM 2.5 ทำให้เกิด EGFR mutation adenocarcinoma ในปอด เมื่อปีที่แล้วเดือนเมษาเนี่ยวารสารชั้นนำของทางการแพทย์เนเจอร์เนี่ย PM 2.5 เนี่ยเป็น tumor promoter ทำให้เซลล์ของปอดถูกโปรโมทให้กลายเป็นมะเร็งปอดชนิดนี้